ตอนนั้นผมเข้าใจว่าอายุเพิ่ง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม มามาร่วมจอยกับแฟลชตอนช่วงแรกๆผมกับเหว่ยเจี๋ยไปลงทุนด้วยกันที่เซี่ยงไฮ้ด้วยกันเกือบเที่ยงคืนทุกคืนที่ผมอยู่กับเหว่ยเจี๋ยนอนห้องเดียวกันอยู่แล้วเพราะประหยัดงบเขาจะโทรไปด่าผู้หญิงคนหนึ่ง
เออ
แล้วได้ยินเสียงชัดเจนแล้วว่าผู้หญิงคนนั้นกำลังร้องไห้อยู่สามสี่คืนที่ผมอยู่กับเขาลงทุนด้วยกันที่เซี่ยงไฮ้แล้วผมก็ถามเหว่ยเจี๋ยว่าเหว่ยเจี๋ยทำไมคุณต้องด่าคนอื่นแบบนี้ด้วย
เออ เออ เออ
แล้วก็ทำให้คุณเสียใจขนาดนี้ด้วยเขาบอกว่าคมสันผมยุ่งขนาดนี้ผมทำงานมากขนาดนี้
เออ เออ
แต่ผมยังต้องให้เวลาทุกๆคืน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงมาสอนคนคนหนึ่งคุณควรจะคิดว่าผมรักเขามากขนาดไหนที่เอาเวลาทั้งหมดประสบการณ์ตัวเองทั้งหมดมาให้เขาเรียนรู้ซึ่งวันนี้เรามองเห็นชัดเจนเลยก็คือผู้หญิงคนนี้วันนี้ เป็น Head of Product ของ Flash Group ทั้งหมด
เออทีนี้เหว่ยเจี๋ยทำงานหนักขนาดไหนอะ
ต้องบอกว่า
ติ๊ก
มีส่วนหนึ่งที่ภรรยาผมไม่ค่อยชอบเหว่ยเจี๋ย ภรรยาผมตั้งชื่อให้เหว่ยเจี๋ยว่าเป็นมาร ก็คือว่าทุกๆครั้งที่ใกล้นอนหลับ
เออ
สายของเหว่ยเจี๋ยจะตื่นจะจะโทรเข้ามามีอยู่สองเหตุการณ์ที่ผมอยากเล่าให้ฟังเกี่ยวกับตัวของเหว่ยเจี๋ยเองก็คือว่าข้อแรกตลอดระยะเวลาหนึ่งปีครึ่งถึงสองปีที่เราเริ่มจัดตั้งธุรกิจขึ้นมาเหว่ยเจี๋ยไม่เคยกลับบ้านเลย เหว่ยเจี๋ยกางเต็นท์นอนที่บริษัทมีแปรงสีฟันแปรงที่ห้องน้ำอาบน้ำที่ห้องน้ำเกือบปีครึ่งถึงสองปี
เออ เพราะเขาจะต้องเอาให้เสร็จให้ได้ครับ
ใช่ครับนี่คือข้อแรกในการทำงานถึงความจริงจังของเขา
ทำไมต้องทำขนาดเนี้ยเคยคุยกับเขาไหมคือคนจีนเขาก็ลุยขนาดนี้แหละคนไทยเราก็จะแบบ work life balance อะไรเงี้ย
ผมว่าคนจีนส่วนใหญ่จริงจังกับชีวิตมากๆเพราะเขารู้สึกว่าโอกาสไม่ได้มีมาเสมอเพราะเราต้องยอมรับว่าประเทศจีนมีประชากรมหาศาลซึ่งประชากรที่มีทักษะลักษณะคล้ายคลึงกันและมีเวลาเท่ากันประสบการณ์เท่ากันก็เยอะมากถ้าคุณไม่ทำมีคนทำแทนคุณแน่ๆแต่สิ่งที่มากกว่านั้นเหว่ยเจี๋ยกับผมคือเหว่ยเจี๋ยคือเจ้าของโลกดังนั้นเรามีโอกาสแค่ครั้งเดียวว่าจะรอดหรือไม่รอดเหว่ยเจี๋ยไม่เคยใช้อารมณ์ส่วนตัวกับองค์กรไม่มีคำว่าสงสารเกิดขึ้นในองค์กรของ
คือเขาต้อง
Flash ผมกล้าพูดว่าองค์กรของ Flash ผู้บริหาร เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มักจะกลัวเหว่ยเจี๋ยแต่ทุกๆครั้งที่พวกเขาเจอปัญหาเขาจะรู้ว่ามีแค่คนเดียวที่สามารถชี้ทางและแก้ไขปัญหาให้เขาได้คือเหว่ยเจี๋ยยิ่งองค์กรเราตัวใหญ่ขึ้น การตัดสินใจต้นทุนการผิดพลาดของเราก็จะสูงขึ้น
อืม
สองคนก็ต้องเปลี่ยนสไตล์การทำงานเรื่องการตัดสินใจ เพราะสมัยก่อนผมกับเขาตัดสินใจรวดเร็วมากผิดแล้วแก้พรุ่งนี้ รับผิดชอบกับความผิดนั้นได้เพราะความผิดนั้นมันเป็นต้นทุนที่ไม่ได้แพงมาก แต่วันนี้ผมกับเขาถ้าตัดสินใจผิดพลาดต้นทุนที่มันตามมามันไม่ใช่เงินแค่บาทสองบาทมันคือเงินหลักร้อยล้านหรือพันล้านด้วยซ้ำไป